สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันแล้วนะครับกับรายการ Healthy Focus กับผมว่านภูริศพุ่มพวงนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะได้พูดคุยกับคุณหมอประจำรายการกันอย่างแน่นอนนะครับก็คือคุณหมอต้นนั่นเองแต่ขออนุญาตนะครับขอพูดคุยเกี่ยวกับเนื้อหาสาระของรายการสักนิดหนึ่งรายการ Healthy Focus นะครับจะเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรของไทยให้คุณผู้ชมนั้นได้เข้าใจกันเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยในวันนี้นะครับจะหยิบยกสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่งมาทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมสมุนไพรที่ว่าในวันนี้นะครับก็คือใบยะนางหลายคนมีความเข้าใจนะครับว่าจะหยิบยกใบยะนางมาใช้ในการที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บนั้นจะหยิบยกมาใช้เนี่ยทีละแบบเยอะๆเลยหรือจะยกมาทีละแค่ใบ2ใบจริงๆแล้ววิธีการในการที่จะใช้เรื่องของสมุนไพรใบยะนางมารักษาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยวิธีการที่ถูกต้องจะเป็นอย่างไรวันนี้จะได้รับฟังกันอย่างแน่นอนนะครับจากคุณหมอท่านนี้คุณหมอต้นนั่นเองครับสวัสดีครับคุณหมอต้นครับ
สวัสดีครับพี่ว่านครับ
วันนี้มาไขข้อข้องใจกันสักทีครับผมก็คาใจมานานเรื่องของใบยะนาง
ครับ อ้าวว่ามา
ใบยะนางเนี่ยเขาจะหยิบยกเอามาใช้รักษากันทีเนี่ยเยอะยิ่งตอนนี้ถือว่าเป็นพืชกระแสนะครับหมอต้น
กระแสมากเลยครับไม่ทราบใครสร้างนะครับ
โอ้
แต่เอางี้อย่าว่าผิดหรือถูกเลยเอาว่าสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์ก็แล้วกัน
ครับ
นะครับจากคัมภีร์ต่าง
มีใช่ไหมครับสมัยก่อนใบยะนางในการที่จะเอามารักษา
ๆมี เอาใบยะนางมารักษาครับแต่ว่ามาในรูปของตัวยาประกอบตำรับนิดเดียว
ไม่ใช่เป็นตัวยาหลัก
ไม่เป็นตัวยาเดียวอยู่แล้วโบราณโบราณก็ไม่ใช้ยาเดียว
ไม่ว่าจะสมุนไพรอะไรก็ตามเหรอครับ
ไม่ใช่ ไม่เดียวเลยครับสมุนไพรที่เดียวเนี่ยเขาเรียกว่ายากลางบ้านพี่ว่านยากลางบ้านหมายความว่าเราเจ็บป่วยเล็กน้อยเจอสมุนไพรเดี่ยวจับมาขยี้ขยี้หรือว่าเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวพ่นปุ๊บแปะแผลนะครับแล้วก็ไปต้องไปหาสมุนไพรที่เป็นตำรับใหญ่มารักษา
อ๋อ ใบยะนางก็เหมือนกัน
ใบยะนางก็เหมือนกันครับแก้ได้ชั่วคราวพิษแมลงกัดต่อยใบยะนางเนี่ยเป็นยาเย็นนะครับเจอหมาโดนยาเบื่อเนี่ยถูกพิษก็ชักแดวๆอยู่เอาใบยะนางคันคันกอกปาก พอได้
ใบยะนางใช้กับสัตว์เลี้ยงได้
คือใช้กับทุกคนก็ได้ใบยะนางเป็นพืชล้างพิษเขาเรียกว่าเป็นยาถอนพิษหรือแอนติโดตนะครับแก้พิษเฉพาะหน้าได้ดี
ครับ
นะครับใบยะนางพืชที่แก้พิษของไทยเนี่ยมีชั้นเซียนอยู่2ตัว1ย่านาง
ฉันเซียนเลยนะ
2นะครับเขาเรียกว่ารางจืด
โอ้ได้ยินมาบ่อยมาก
ครับ
ย่านางแล้วก็รางจืด
สองตัวนี้เป็นยาแก้พิษชั้นแบบโอ้ชั้นยอดเยี่ยม
ถ้าหากว่าใครเป็นพิษอะไรเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยย่านางหรือว่ารางจืดใช้ได้
ใช้ได้ รางจืดเนี่ยจะเน้นไปทางพิษเมาเบื่อ
เมาเบื่อนี่หมายความว่า
โดนยาเบื่อหรือว่าไปกินอะไรที่มันเมา เห็ดเมาอย่างเงี้ย
เมาเหล้า
เมาเหล้านี่รางจืดจะได้ผลดีกว่าย่านาง
รางจืด อ๋อ
นะครับอะไรที่มันเกิดอาการเมาเมาวิ่งวิ่งเวียนเวียนเนี่ยใช้รางจืดแต่พิษอย่างอื่นที่โอ้ยเป็นกรดเป็นด่างกินเข้าไปแล้วมันปลายประสาทแข็งเกร็งนะครับตอนนี้ต้องใช้ย่านาง
ครับ อ๋อย่านางปลายประสาทแข็งเกร็งมีอะไรอีกบ้างครับที่ต้องใช้ใบย่านางอยากจะได้แบบทราบเป็นความรู้นิดหนึ่งนะคุณหมอ
พิษทุกอย่างที่ไม่ใช่เมาเบื่อใช้ย่านางหมด
อย่างเช่นไปโดนพิษอะไรต่างๆอย่างเงี้ยโดนสารพิษ
มดกัด สารพิษใช้ใบย่านาง
อ๋อสารพิษใช้ใบย่านาง
มดกัดก็ใช้ใบย่านางเพราะไม่ได้เมาเบื่อ
อ๋อ
หรือว่าโดน แมลงสัตว์กัดต่อยทั้งหลายเนี่ยใบย่านางจะโอเคกว่า
แล้วอย่างถ้าหากว่าในสมัยนี้ใครไปทานยาอะไรก็ตามที่มันเป็นคล้ายลักษณะแบบเป็นสารพิษอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่รู้เข้าสู่ร่างกาย
เอาใบย่านาง
น้ำใบย่านาง
น้ำใบย่านางแต่ว่าจริงๆแล้วดีที่สุดเลยไข่ขาว
ไข่ขาวล้างสารพิษได้
เขาเรียกว่าเจือจางสารพิษให้ความเข้มข้นเนี่ยต่ำลงแล้วพอไข่ขาวปุ๊บเนี่ยร่างกายมนุษย์จะ เขาเรียกว่ามันคาวจัดจะรับไม่ค่อยได้ ถ่ายทิ้งออก
เหมือนล้างท้อง
เหมือนล้างท้องไข่ขาวอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปถ้าไข่ขาวแยกไม่ทันเอาทั้งลูกเลยไข่ขาวไข่แดงอัดเข้าไป
ใช่
แต่ยาเบื่อที่ว่าต้องไม่ใช่กรดหรือด่างเข้มข้นนะไม่งั้นยิ่งเอาเข้าเอาออกไอเขาเรียกว่าหลอดอาหารมันยิ่งโดนกัดพัง
อ๋อเหมือนถ้าหากว่าใครเข้าใจว่าอ่ะถ้าอย่างนี้ล้างสารพิษด้วย ไข่ขาวอะไรขึ้นมาสมมติใครไปทาน ที่จะต้องฆ่าตัวตายอ่ะพูดตรงๆใช้น้ำยาล้างห้องน้ำ
อ่ะ น้ำยาล้างห้องน้ำอ้าวไอ้นี้ไม่ได้อย่าเพิ่งเอาออก
แล้วจะใช้ไข่ขาวเอาออกมา
อ่ะมันโดนอีกสองรอบนะจากโดนรอบเดียว
เข้าแล้วก็ออก
โอ้โหมันกัดทั้งไปทั้งกลับเลย
อย่างนี้ไม่ได้คือจะใช้อะไรก็ตามก็ต้องรู้จักวิธีการใช้ด้วยเหมือนกันแต่ใบยะนางเนี่ยสามารถล้างสารพิษได้
ถูกต้องครับ ล้างสารพิษที่ไม่ใช่คือพิษเมาเบื่อก็ใช้ได้แต่ว่าการใช้ย่านางในพิษเมาเบื่อจะสู้
อืม
ลางจืดไม่ได้
ล้าง ถ้าเกิดเป็นย่านางจะเป็นสารพิษแต่ถ้าหากว่าเป็นเมาเบื่อก็จะเป็นลางจืดเอ๊ะทำความเข้าใจผมเริ่มได้ละ
ประมาณนี้นะครับ
ได้วิชาจากคุณหมอต้นละ
ครับผม
แต่ไอ้วิธีการใช้เนี่ยแหละครับหลายคนเนี่ยโอ้โหตอนนี้เลยแถวปั๊มแถวบ้านผมอะ
อ่า ครับ
ต้มเลยขายกันเลยมีปั่นด้วยนะ
โอ้โห
ปั่นแยกกากน้ำใบย่านางกินกันเนี่ยเพื่อสุขภาพเลยหมอต้น
มันน่ากลัวมากเลยนะพี่ว่านรู้ไหมอ่ะ
ก็แต่มันเป็นธรรมชาตินะมันเป็นใบไม้นี่
มันธรรมชาติครับยาพิษทุกชนิดก็มาจากธรรมชาติกินเข้าไปก็ตายแล้วครับ
มีคุณก็ต้องมีโทษเช่นกัน
คุณอนันต์ย่อมโทษมหันต์ครับ
ถ้าเราใช้ผิดวิธี
ใช่ครับ
ย่านางก็เหมือนกันเหรอครับ
ภูมิปัญญาของเราพี่ว่านใช้ยังไงแกงอ่อมแกงเปิดแกงเห็ดแกงนู่นแกงนี่นะครับ โบราณอ่ะอีสานนี่เป็นภาคที่ใช้ใบยะนางเยอะที่สุดเพราะพิษเยอะที่สุด
ใช่ครับ
เขาเอามาใบยะนางสองสามใบคั้นบีบบีบกับน้ำแล้วก็เอาลงไปต้มกับแกง
อืม แค่สองสามใบเหรอครับ
นี่คือ จบแล้ว มีใครกินเป็นหม้อๆไม่มี
คือ แล้วเขาทำไมต้องเอาสองสามใบไปใส่กับพวกแกงพวกนั้นไปถอนพิษในนั้นมันมีพิษหรือว่ายังไงครับหมอต้น
อ้าวอีสานสมัยแรกเริ่มเดิมทีถนนมิตรภาพยังไม่เสร็จ
โอ้โหเอายุคนั้นเลยก็ได้ครับ
ก็ยุคนั้นนะครับ คมนาคมไม่สะดวกอาหารทะเลไม่ได้กินแน่กินก็จะเน่าแล้ว
อ่า ครับผม
นะครับปลาก็ มันต้องเป็นปลาร้าเป็นหลักปลาสดนี่ไม่มีปลาสดต้องเอาที่ท้องถิ่นต้องไปรวบรวมกันหลายหมู่บ้านแล้วก็วิทหนองได้เท่าไหร่เอาหารกัน
โอ
พอหาร้ได้เยอะๆก็ต้องเอาไปหมักเพราะว่ามันกินไม่หมดมันกินไม่ทันอ่ะ
อ๋อ
เราจะให้ไปวิทหนองอีกทีก็ไม่ไหวแล้ววิธีเดียว
ก็ต้องมีการหมักมีการเก็บถนอมอาหาร
หมักเก็บไว้นะครับไอการหมักทุกอย่างมีพิษหน่อไม้ครับเวลาหน้าฝนมาทีหน่อไม้แทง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 กินไม่ทันที่เหลือเอาไปหมักเป็นหน่อไม้ดองใส่ใบย่านาง
เพราะว่าเขาก็เคยได้ยินเหมือนกันว่าหน่อไม้ถ้าหากว่าเก็บรักษาก็จะมีสารอะไรไซยาไนด์
โบท็อกโบทูลินัมท็อกซิน
โบทูลินัม
type A นะครับกินเข้าไปนี่ตายถ้าเป็นโบท็อกเข้าไปอยู่ในหน่อไม้ไม่ใช่สวยนะครับกินเข้าไปไม่ใช่หน้าตึงเพะนะครับ
<laughs> ใครอย่าเข้าใจผิดนะ
มีตายไอ้ที่หน้าตึงนี่ครับไปทำให้มันเสื่อมฤทธิ์มาแล้วมากมายก่ายกอง แล้วฉีดเนี่ยคือ1 unit นี่คือมัน เศษ1 ส่วนล้านเท่าของหยดที่กินน่ะ
โอ้โหตาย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 
มันบางมากแทบจะไม่เหลือพิษอะไรอีกแล้ว
นี่หากว่าเข้าสู่ร่างกายในแบบว่าเต็มเต็มเนี่ย
1 หยดนะครับ ละลายน้ำให้ชายฉกรรจ์เลยนะ 5,000 คนตายเกลี้ยงเลย หยดเดียว
นี่รุนแรงขนาดนั้นเลย
รุนแรงขนาดนี้นะครับโบทูลินุมท็อกซินเนี่ยแรงที่สุดในธรรมชาติ
แล้ว ใบย่านาง จากธรรมชาติสามารถไปแก้พิษเหล่านั้นได้เหรอครับในหน่อไม้เนี่ย
ใบย่านาง 2-3 ใบ ยัดใส่หน่อไม้ปี๊บแล้วก็ปิดปี๊บเอาไปดองไม่เป็นไรรอด
นี่คือสรรพคุณของใบยะนางถ้าหากว่าเราใช้ถูกวิธี 2-3 ใบกับอาหารต่างๆที่เราว่ากัน
2-3 ใบแต่ 2-3 ใบใบย่านางเนี่ยแม้แต่ที่เป็นต้มที่เป็นแกงที่เป็น
ครับคุณหมอ
อะไรเนี่ยครับ นอกจาก 2-3 ใบธรรมดายังไม่พอนะครับเอา 2-3 ใบไปขยี้ให้มันเหลือฤทธิ์น้อยๆ
ทำฤทธิ์ให้น้อยอีกต่างหาก
ขยี้กับน้ำให้มันเสื่อมฤทธิ์ไปเยอะๆแล้วไอ้ใบที่เอามาขยำกับน้ำก็ไม่ได้ใส่แกงนะหยิบทิ้งนะครับเอาน้ำแกงลงมาใส่นะครับ ฤทธิ์ต้องเหลือน้อยมากๆแต่ฤทธิ์แค่นั้นเนี่ยพอเพียงพอ
แล้วคุณหมอ
ครับ
พอพูดอย่างนี้ปุ๊บและไอ้สิ่งที่ผมเห็นอยู่ล่ะครับ ที่เขาคั้นกันอยู่ล่ะครับมันไม่อันตรายแย่คุณหมอ
กินยาแก้พิษจนเป็นยาพิษแล้วครับนั่นน่ะพี่ว่าน
ถ้าหากว่าทานอย่างนั้นมากๆมันเกิดอะไรกับร่างกายของเรา
ใบย่านางเป็นยาเย็นจัดนะครับกินเข้าไปทีเดียวเนี่ย ธาตุของมนุษย์เราเนี่ยดินน้ำลมไฟ
ครับคุณหมอ
อยู่ๆไปเติมเย็นจัดเข้าไปธาตุไฟก็ drop
ธาตุเย็นเพิ่มมากขึ้น
ธาตุน้ำกำเริบ
แล้ว
ไฟพิการ อ้าวเสร็จแล้วธาตุไฟพิการเนี่ยเกิดอะไรขึ้นธาตุน้ำกำเริบนี่เกิดอะไรก่อนน้ำมูกไหลภูมิต้านทานตกต่ำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นธาตุน้ำบวมขึ้นไอ้นู่นมีน้ำไอ้นี่ก็มีน้ำแล้วก็ธาตุไฟพิการการย่อยอาหาร drop ลงการเผาผลาญอาหารแย่ลงนะครับความร้อนทุกอย่างก็แย่ลงเสื่อมโทรมลงนะครับกลายเป็นป่วย
เอาแล้วใครเป็นคนที่เริ่มมาที่เอาแบบน้ำใบยะนางมาคั้นเอยมาใส่มาบีบเป็นขายเป็นเทน้ำเทท่าแบบนั้นนะคุณหมอ
ผมก็ไม่ทราบว่าใครริเริ่มแต่ผมคิดว่าเราสองคนเนี่ยควรจะเป็นผู้นำในการหยุด เพราะว่าภูมิปัญญาโบราณให้ใบย่านาง 2-3 ใบขยำน้ำแล้วก็เอาน้ำที่ได้จากการขยำไปทำต้มทำแกงแค่นี้พี่ว่าน
แล้วอย่างนี้เรื่องของการล้างสารพิษเราจำเป็นที่จะต้องแบบอะไรที่ต้องมากมายในการล้างสารพิษที่เราเป็นเอาใบยะนางมาเป็นกระแสขนาดนั้นไหมครับ
พี่ว่านลองคิดดูว่าสารพิษในร่างกายมนุษย์น่ะยังไม่รู้เลยคุณเป็นสารพิษแบบไหนสารพิษมาเบื่อหรือเปล่า หรือว่าเป็นสารพิษที่มันเกิดพิษแต่ร่างกายอื่นๆที่ไม่ใช่ฤทธิ์เมาเบื่อ
เราก็ยังไม่รู้เลย
ก็ไม่รู้เราอยู่ๆเอาใบยะนางมาล้างมันถูกต้องไหมเนี่ยหรือว่าในตัวมีสารพิษจริงหรือเปล่า
ก็ยังไม่รู้อีก
ก็ไม่รู้หรือว่าตับไตของคุณไม่ได้ทำงานเหรอต้องเอาใบยะนางไปล้างพิษเนี่ย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราจะมาเจาะลึกกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการล้างสารพิษว่าจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยคุณจะต้องล้างสารพิษหรือเปล่าแล้วถ้าหากว่าจะต้องล้างจริงๆควรจะต้องล้างด้วยอะไรช่วงหน้าครับ
ไตตับม้าม
เป็นเบาหวานอย่างแรงอ่ะ
มีอาการนิ่วในถุงน้ำดี
เส้นเอ็นอักเสบแล้วมันเดินไม่ได้
เป็นช็อกโกแลตซีสต์ที่มดลูก
เป็นรูมาตอยด์
เป็นโรคปอดเรื้อรัง
เป็นอัมพฤกษ์อ่ะ
น้ำเลี้ยงเข่าเสื่อม
เป็นโรคไตเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
โรค SLE
ไหล่ติด
ความดันโลหิตสูง
เป็นไมเกรนเป็นหอบ
ชัก 5 หน
มาแล้วผมไม่มา30 ครั้งหรอก
กลับมาช่วงที่2นะครับกับ Healthy Focus นะครับก่อนที่จะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของการล้างสารพิษเนี่ยเมื่อสักครู่ช่วงพักเบรกโฆษณากันไป
ครับ
ได้คุยกับคุณหมอต้นเกี่ยวกับเรื่องของใบยะนาง เห็นบอกว่าถ้าหากว่าทานมากๆเนี่ยมันก็มีผลต่อร่างกายโดยเฉพาะเรื่องของการแยกกากผลกระทบมากขนาดไหนนะครับหมอต้น
จริงๆแล้วนะครับ พืชทุกอย่างที่มนุษย์กินเข้าไปเนี่ยควรจะกินในรูปของธรรมชาติแหละเขาให้มาไงก็กินอย่างนั้นแหละ
กินเป็นใบก็เป็นใบอย่างนั้น
มาเป็นใบก็กินเป็นใบนะครับเพราะอะไรรู้ไหมพี่ว่าน
เพราะว่าอะไรฮะ
สิ่งที่อยู่ ในพืชเนี่ยอยู่ในเซลล์พืชนะครับจะถูก cell wall ปกป้องไม่ให้โดนอากาศออกซิเจน
cell wall อันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่มันจะมี
คือผนังเซลล์
ครับ
ของพืชนะครับเอนไซม์พวกนี้จะอยู่ในเซลล์ตลอดแล้วก็จะมีเซลล์
ปกป้องอยู่
ไม่ให้โดนอากาศ เพราะถ้าโดนไอสิ่งที่อยู่ข้างในมันจะเปลี่ยนแปลงออกซิเจนนะครับทำปฏิกิริยากับสารเรียกว่าการ oxidant หรือว่า oxidization เนี่ยนะครับการเขาเรียกว่าการแลกเปลี่ยนโมเลกุลออกซิเจนกับสารที่เป็นเพราะฉะนั้นสารที่เดิมมีอยู่เจอออกซิเจนเมื่อไหร่มันเปลี่ยนสภาพเลย
แล้วการแยกกากหรือว่าการปั่นนี่มัน
ก็ปั่น
ทำให้ตัวไอ้ที่หุ้มไว้อยู่มันเสื่อม
แตกไปนะครับแล้วก็เอาน้ำข้างในออกมาเฉยๆเจอออกซิเจนภายนอกน้ำข้างในที่เจอออกซิเจนก็กลายเป็นอย่างอื่นไม่ใช่น้ำเดิมที่มันมีอยู่
แล้วหากว่าเป็นใบย่านางโดนทำอย่างนั้นมันจะกลายเป็น
พิษไง
อ่ะเอาไว้ให้คุณผู้ชมคิดกันแล้วกัน <laughs> เราไม่ได้ว่าโจมตีอะไรนะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแต่ว่า
แต่ว่าเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันด้วยเหมือนกัน
พี่ว่านลองดูดิอย่างพืชตัวหนึ่งมะเกลือดีมากเลยอยู่บนต้นนะครับเด็ดออกมาไม่เกิน15นาทีเป็นยาถ่ายพยาธิแทบเป็นยาวิเศษเลยพอเกิน15นาทีขึ้นไปมะเกลือนี้โดนอากาศข้างนอกนะครับไม่มีขั้วบดป้อง
ครับ แค่เด็ดออกมาอย่างเงี้ยครับ
15 นาทีแค่เด็ดออกมายังไม่ทันเอาไปแยกกากอะไรเลย นะครับพอนาทีที่16เอาไปกินนี่ตาบอดเลย อ่ะฮะ
โอ้นี่ก็เป็นความรู้ใหม่อีกแล้วนะ
กับความรู้เดิมแหละมันมีอยู่แล้วพี่ว่านไม่รู้เอง
โอ้ตายครับนี่เพราะฉะนั้นใครจะใช้อะไรเนี่ย ก็ต้องระวังกันด้วยนะเรื่องของสมุนไพรอาจติดตามกันได้ในรายการ Healthy Focus แต่ถ้าหากว่าเรื่องของการล้างสารพิษหลายคนบอกว่าเอาตัวใบยะนางเนี่ยมาเขาบอกว่าล้างพิษได้ก็เอามาแยกกากแล้วก็ล้างสารพิษในร่างกายร่างกายเราต้องล้างไหมฮะ
ครับ แล้ว แล้วพี่ว่านเป็นพิษอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็ตอนนี้สมัยนี้เขาบอกว่าโดนมลภาวะกินน้ำนั่นกินผักนี่สารพิษตกค้างฉันต้องล้างสารพิษ
แหมเราไปดูถูกความสามารถของตับของไตเราอะ ตับไตเราก็ทำหน้าที่อย่างนี้อยู่แล้ว
เขาอาจจะบอกว่าอาจจะแบบช่วยให้ตับไตแบบว่าผ่อนภาระหนักจากให้หนักให้กลายเป็นเบาหรือเปล่า
มันไม่ใช่เลยครับมันล้างพิษคนละหน้าที่กันในพวกมลภาวะอะไรต่างๆเนี่ยระบบร่างกายจัดการอัตโนมัติอยู่แล้ว
ครับ ได้อยู่แล้ว
ครับแล้วเวลาเรากินย่านางเข้าไปย่านางก็ไม่ได้ไปล้างพิษได้แบบนั้น
อืม
ย่านางอะมันต้องล้างพิษที่เจอสารพิษแล้วเขาเข้าไปเขาเรียกว่าไปจับกันทำให้สารพิษนั้นเกิดการเป็นกลางนิวทรอนถ้าพี่ว่านกินเข้าไปเป็นพิษจากมลภาวะย่านางไปจับกับอะไรให้เป็นกลางอ่ะ
อ๋อ โอ้อันนี้เชิงลึกแล้วแต่ถ้าเอาง่ายๆไม่ได้ช่วยในการล้างสารพิษ
ปู่ย่าตายายไม่ได้บอกลูกหลานเอ้ยกินใบย่านางวันละแก้ววันละแก้วล้างสารพิษนะลูก
<laughs> ไม่ได้บอกอย่างนั้น
ไม่มีเป็นป่วยก็กินใบย่านางยาตำรับเข้าใบย่านางก็มีไม่กี่ตำรับต้องเป็นโรคที่เป็นไข้ขึ้นสูงร้อนมากถึงจะมีตำรับใบย่านางนะครับใบย่านางเนี่ยอาจจะเป็นตำรับเป็นตัวยาหนึ่งเล็กๆสอดแทรกอยู่ในยาเขียวที่ทานเข้าไปแล้วทำให้ตัวชุ่มชื่นเย็นๆ
อ๋อ ครับ อืม อ่ะ อืมแค่นั้นก็พอแล้ว
มันเหลือเฟือแล้วมันได้กินกันเป็นแก้วๆอย่างนี้อย่างหนึ่งที่ต้องระวังและพึงสังวรเอาไว้นะครับ
คือ
ถ้าคุณกินยาล้างพิษเป็นประจำระบบล้างพิษของคุณเองจะพังเสียหายยับเยินจนไม่สามารถกู้กลับมาใหม่ได้
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ใบยะนางก็ตามหรือว่าอาหารที่เราบอกว่าล้างสารพิษล้างสารพิษเข้าไป
ถ้ามันล้างได้จริงระบบต้านล้างพิษของคุณก็พังเพราะว่าอย่างพี่ว่านปกติเราเดินได้พี่ว่านก็ใช้ขาเดินธรรมดา
อ่าใช่ครับ
วันหนึ่งขี้เกียจอะไม่เดินอะมีสกูตเตอร์มอเตอร์ไซค์ไปไหนเล่นสกูตเตอร์พี่ว่านนั่งสกูตเตอร์สัก3 ปี เดินได้ไหม
เอ็นยึดแล้ว
คือมันเดินไม่ได้แล้วจากเดินเมื่อก่อนเดินจากบ้านไปปากซอยกิโลหนึ่งสบายๆ พอไม่ใช้ขามานานมากๆเหมือนกับระบบล้างพิษของเราไม่ได้ใช้นานมากๆไม่ได้ใช้นานมากๆคือระบบล้างพิษไม่ได้ให้ใช้ทุกวัน
อืม
นานๆถึงจะใช้ทีจู่ๆเอาใบย่านางซึ่งเป็นยาต้านพิษที่ดีที่สุดในโลก
อืม
เกือบจะดีที่สุดในโลกผมอาจจะมีอย่างอื่นนะ
ที่ดีกว่าครับ
ที่ดีกว่าแต่ว่า
ถ้าใช้มากๆอ่ะ
ทุกวันทุกวันทุกวันระบบต้านพิษเราไม่ทำงานเหมือนขาที่เราไม่เคยทำงานแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเจอยาพิษแล้วไม่เจอย่านางทำไง
ครับ ตายแล้วพิษก็เข้าสู่ร่างกายโดยไม่ได้ขับออก
ไม่มีระบบป้องกันเลยร่างกายมนุษย์มันสุดยอดอยู่แล้วครับระบบป้องกันพิษมีให้ระดับหนึ่งอยู่แล้ว
อืม ถ้าอย่างนี้คุณหมอกำลังสวนกระแสกับ
ผม
กระแสในตอนนี้ที่เขากำลังบอกว่าต้องล้างสารพิษเลยนะ
ไม่ได้สวน ถ้ามีกระแสล้างสารพิษจริงปู่ย่าตายายท่านบัญญัติไว้ในหนังสือในคัมภีร์ในทุกอย่างแล้ว
การล้างสารพิษมันมีข้อเสียไหม
ตัวเรามีสารพิษให้ล้างจริงไหม
แล้วมันมีวิธีการตรวจไหมถ้าหากว่าเรื่องของการมีสารพิษในร่างกาย
คือถ้าเรามีสารพิษในร่างกายจริงๆเรานอนแบบกับเตียงไม่ต้องตรวจอะ ถ้าไม่มีสารพิษแม้แต่นิดเดียว ในตับเกิดก้อนอะไรขึ้นมานิดเดียวในตับพี่ว่านเดินไม่ไหวอะนอนแบบตัวเหลืองเลย
อ๋อร่างกายเขาจะฟ้องเลยใช่ไหมฮะ
ฟ้องเลยถ้าไม่เช่นนั้นก็คือร่างกายไม่มีสารพิษ
เออ
อวัยวะภายในมนุษย์ระบบร่างกายมนุษย์ขับสารพิษออกไปเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อ ไม่ต้องมานั่งล้าง
ไม่ต้องล้างทุกวันไม่ต้องล้างทุกคืน
แล้วไอ้อย่างนี้เลยตอนนี้เป็นกระแสมากเขาบอกว่าเขานะ
เขาได้เลย
ลำไส้เนี่ยไอ้คดคดคุดคูอะไรอย่างเงี้ยมันมีสารพิษไปเกาะตามผนังลำไส้ต้องล้างสารพิษในลำไส้
ครับ ล้างสารพิษในลำไส้ที่ดีที่สุดในโลกเลยเป็นไฟเบอร์ที่มาจากพืช
เรื่องการกินธรรมดาเลย
พี่ว่านก็กินผักเข้าไปไม่ต้องเป็นปั่นแยกกากเอาน้ำเอากากออกกินแต่น้ำนะครับกินกากเข้าไปเลย คนอื่นเขาดูกันพี่ว่านเฮ้ยมันกินน้ำอ่ะแต่กูจะกินกาก
<laughs> ก็ตอนนี้เขามีขายกันนี่น้ำแยกกากเอากากออกเหลือแต่น้ำ
พี่ว่านกินกากเถอะผมแนะนำนี่ recommend จริงๆพี่ว่านช่วยไปกินกากเลย
<laughs>
เพราะว่าสิ่งที่มันตกเหลืออยู่ในกากเนี่ยมันมีประโยชน์เพราะว่ากาก
เออ
ค้างอยู่เนี่ยกากสามารถช่วยเขาเรียกว่าบล็อกไม่ให้เอนไซม์ข้างในโดนออกซิเจน
ครับ อื
ส่วนที่มันออกมาแล้วโดนออกซิเจนแล้วมันเสียไปแล้วเรากินกากอยู่แล้วเราได้ไฟเบอร์เยอะแยะเลยไปล้างลำไส้
ม อืม
ไฟเบอร์ที่มาจากอาหารล้างลำไส้ได้เหนือกว่ากาแฟที่เสียบเข้าไปสวนทวารเยอะมาก
โอ้โห นี่พอฟังจากคุณหมอต้นแล้วสุดท้ายย้อนกลับไปที่คุณหมอเคยบอกเรื่องของพฤติกรรมอาหารการกินเท่านั้นเพียงพอนอกนั้นไม่ต้องไปลงไปล้างไปสวนทวารอะไรกันให้ยุ่งยาก
ครับ ครับ ถ้ามันจำเป็นจริงๆธรรมชาติเตรียมให้มนุษย์แล้ว
เออแต่ก็จริงนะ
ก็จริงสิครับมนุษย์พัฒนามา3 ล้านปีแล้วอะถ้ามีอะไรจำเป็นขนาดหางไม่ใช้ยังหดกลับได้อะ
เออ เออเออก้นกบของเราอะนะ
เป็นก้นกบของเราอะแล้วถ้ามันต้องการระบบล้างลำไส้คือมนุษย์เขาพัฒนาลำไส้แบบไม่ต้องล้างได้อะ
เออ เออก็จริงนะ
มันจริงอยู่แล้วครับแล้วลำไส้เราออกแบบให้ออกทางเดียวนะครับวันเวนะครับอยู่ๆไปสวนทางอะพี่ว่านมันสวนธรรมชาติอยู่แล้วอะ
<laughs>
เรารู้ได้ไงว่าการสวนล้างไม่ได้เอาเชื้อโรคจากภายนอกเข้าไปข้างใน
ก็ไม่มีใครรู้อีกเหมือนกัน
ก็ไม่มีใครรู้ครับแล้วคุณเอาอะไรมาเชื่อว่าเฮ้ยน้ำที่คุณเอาเข้าไปสะอาดแล้ว คิดดูพี่ว่านลำไส้มนุษย์น่ะไม่ได้ออกแบบมาให้รับน้ำปริมาณสูง ท่อปัสสาวะออกแบบมาให้รับน้ำปริมาณสูงแต่ลำไส้เนี่ยออกแบบมาให้รับ เขาเรียกว่าอุจจาระที่มันเป็น
ขนาดเท่านั้นน่ะ
ของเหลวอ่ะมันไม่ได้เป็นของเรียกว่าของแข็งที่มันนิ่มไม่ใช่ของเหลว
แต่เรากลับเอาน้ำเข้าไปล้างใส่เข้าไปเยอะๆปริมาณมากแล้วให้ขับออกมาอีก
ลำไส้เสียครับ มันผิดธรรมชาติผิดรูปแบบผิดทุกอย่างเลยลองเอาลำไส้หมูตัดสดๆหมูเพิ่งตายเนี่ยตัดลำไส้หมูโยนลงน้ำลำไส้หมูพองเลย ลำไส้มนุษย์โดนน้ำก็พองอย่างนั้นแหละ
เหมือนกัน
ก็เหมือนกันแหละ เพราะว่าไม่ได้ออกแบบมาให้แช่น้ำ
ฟังแบบนี้แล้วย้อนกลับไปคือใช้กฎของธรรมชาติทั้งหมดเลย
ทั้งหมดอย่าทำอะไรฝืนธรรมชาติเขามาไงก็ทำอย่างนั้น
นะเพราะฉะนั้นฝากให้คุณผู้ชมเนี่ยเป็นความรู้ก็แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของการล้างสารพิษแต่ให้ดีที่สุดให้หมอต้นฝากทิ้งท้ายเลยถ้าหากว่าอยากดูแลร่างกายให้แข็งแรงไม่ให้ต้องมีสารพิษตกค้างทำยังไงดี
ทำตัวกลมกลืนกับธรรมชาติครับ
เท่านั้นเอง
ร่างกายเราพร้อมแล้วก็มหัศจรรย์ที่สุดอยู่แล้วตับไตของเราทำมาเพื่อการล้างสารพิษทุกชนิดที่เราจะเจอในชีวิตอยู่แล้วยกเว้นเป็นสารพิษอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นพิษสังเคราะห์หรือว่ากินพิษไปปริมาณที่เยอะร่างกายเราทำไม่ทันคราวนี้จะใช้ยานางจะใช้อะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรนะถึงตอนนี้ค่อยใช้แต่ปกติแล้วร่างกายมนุษย์มีความสามารถในการขับสารพิษทิ้งอัตโนมัติครับ
ร่างกายของเราเนี่ยก็ถูกสร้างแล้วก็ถูกออกแบบมาเพื่อขจัดของเสียอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมหากว่าเราดูแลร่างกายของเราด้วยอาหารการกินที่ดีแล้วร่างกายของเราก็แข็งแรงอย่างแน่นอนเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่นะครับในช่วงหน้าจะกลับมานะครับตอบคำถามกันต่อที่ฝากกันไว้ผ่านทาง Facebook แล้วก็ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์กันครับ
เป็นเบาหวาน
เบาหวาน เป็นเบาหวาน เป็นเบาหวาน เบาหวาน เบาหวาน
เบาหวาน เบาหวาน
พอยาไปกินชุดเดียวมันหาย
พอป้ามาทานยาคนหมอในขาป้าก็ไม่ปวด อยู่ๆเดินได้
กลับมาช่วงสุดท้ายนะครับกับ Healthy Focus นะครับเรื่องของการล้างสารพิษก็คงเข้าใจกันไปแล้วแบบทะลุปุโปร่งกันไปเลยเรื่องของการล้างการใช้ใบยะนางที่ถูกวิธีนะครับคราวนี้เป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านครับคำถามนี้จากคุณสมชัยถามว่าผมเป็นเบาหวานมานานแล้วแล้วก็ได้รับเรื่องของยาสมุนไพรของทางคลินิกคุณหมอต้นไปเป็นชุดรักษาเบาหวาน
คาดว่าน่าจะเข้าใจนะ ครับ ครับ ครับ
จากทางคลินิกนะครับแต่ว่าอาการปัสสาวะกลางดึกบ่อยๆยังคงมีอยู่อยากถามคุณหมอว่าเกิดจากอะไรครับ
ร่างกายขับน้ำตาลครับการขับน้ำตาลแต่ละครั้งเนี่ยออกทางปัสสาวะนะครับเราจะไม่ใช้คือ
ครับ
ถ้ามีน้ำตาลบ้างปัสสาวะที่ปกติเนี่ยเราจะต้องเพิ่มปริมาณปัสสาวะเพื่อไปเรียกว่าไดลูทน้ำตาล ให้ความเข้มข้นของน้ำตาลในปัสสาวะเนี่ยน้อยลงไปเยอะๆน้ำตาลจะได้ไหลได้ดี
อ๋อคือ เจือจางพอเจือจางปุ๊บเราก็ต้อง
ไปเจือจาง เพิ่ม
ออกบ่อยหน่อยอ๋อ
ถูกต้องครับพอเจือจางก็ต้องเพิ่มปริมาณน้ำปัสสาวะนะครับแปลว่ายังมีน้ำตาลในเลือดปริมาณสูงร่างกายพยายามจะขับทิ้งก็เลยต้องดึงออกมาเป็นปัสสาวะเยอะๆเพื่อให้มันเจือจางคิดดูสิถ้า
ครับผม อืม
ในน้ำตาลในเลือดสูงนะครับหรือว่าน้ำตาลในปัสสาวะสูงแล้วขับออกมาเล็กๆเนี่ยน้ำตาลมีโอกาสค้างท่อปัสสาวะได้
ครับ เพราะฉะนั้นภาวะนี้เป็นภาวะปกติของการรักษา
การขับน้ำตาลครับร่างกายจะต้องใช้น้ำดึงออกมาเยอะมากเพื่อละลายน้ำตาลไม่ให้เข้มข้นถึงขนาดเกาะตัวเกาะเส้นทางเดินปัสสาวะได้ทั้งทางเลยเพราะว่าทางปัสสาวะผู้ชายก็คดไปเคี้ยวมา
อืม อืม ก็ให้เขาชะล้างออกไป
เกิด ให้ชะล้างออกไปถ้ามันเข้มข้นมากแล้วมันไปตกตะกอน
อืม
ตกตะกอนเสร็จแล้วนี่ยุ่งเลยนะ
โอ้โหอาจเดี๋ยวเป็นนงเป็นนิ่วอะไรขึ้นมาอีก
โอ้ยเดี๋ยวปัสสาวะไม่ออก
โอ้แล้วแบบนี้ถ้าหากว่าอาการนี้จะเป็นอีกนานนะครับคุณหมอครับ
นานไม่นานขึ้นอยู่กับน้ำตาลในตัวที่เหลือ
ว่าเยอะมากน้อยขนาดไหน
ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเบาหวานเนี่ยเบาหวานนี่จะไปเปลี่ยนน้ำตาล ซ่อนในอวัยวะนู้นอวัยวะนี้ตามเรื่องตามราว
ครับผม
ทีนี้การกินยาเข้าไปการรักษาเนี่ยก็จะดึงน้ำตาลที่ถูกซ่อนไว้ออกมากำจัดออกมาขจัด
อ๋อ
ซ่อนไว้ขนาดไหนไม่มีใครรู้หรอก
ก็ต้องดึงแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ก็ดึงออกมาเอาออกดึงมาแล้วก็ล้างออกดึงมาแล้วก็ล้างออกดึง
แสดงว่าก็ต้องทานน้ำตามไปด้วยเยอะๆเหมือนกันในการที่จะชะล้างหรือว่าเจือจางน้ำตาล
ร่างกายเราจะหิวเองนะครับแต่หิวน้ำเองก็ทานน้ำปกติที่ร่างกายต้องการนั่นแหละเพราะว่าในตัวเราในเซลล์เราเนี่ยมีปริมาณน้ำเหลือเชื่อที่จะเอามาใช้เป็น backup ได้บางทีวันทั้งวันดื่มน้ำแก้วเดียวแต่ฉี่ออกมา5แก้วเอาน้ำที่ไหนหวา
อ๋อ ครับ อืม ร่างกายเราสามารถเอาน้ำออกมาเยอะมาก
ในเซลล์เรามีน้ำสำรองปริมาณสูงมากนะในร่างกายมนุษย์เนี่ย
แต่ถ้าหากว่าใครเกิดอาการภาวะที่สูญเสียน้ำแบบนี้เยอะๆเนี่ยก็ต้องทานน้ำเข้าไปชดเชยเยอะเหมือนกัน
เอาทานชดเชยสิครับ
ร่างกายเขาจะสั่งของเขาเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับร่างกายก็จะเอ๊ะหิวน้ำเมื่อไหร่ทำไมวันนี้หิวบ่อยเกิดไหม ไม่ได้ทำอะไรมาเลยแต่ทำไมวันนี้หิวน้ำจัง
โอ้แต่จริงบางทีตื่นเช้ามาทั้งที่ก่อนนั้นเนี้ยนอนหลับก็ทานน้ำเยอะๆแล้วตื่นมาคอแห้งเลยร่างกายสั่งเองเลยแล้วก็หิวเองก็ต้องทานน้ำเอง
ถูกต้องมันจะมีเป็นภาวะอย่างนี้ครับไปทานอาหารผสมผงชูรสมาเยอะ
อ๋อเนี่ย ใช่ใช่ใช่
ร่างกายต้องการน้ำภายนอกเข้ามาเพื่อเจือจางผงชูรสที่ทานมาความเข้มข้นของผงชูรสให้มันน้อยลงไปมากที่สุดให้ร่างกายขจัดได้เร็วที่สุด
ไม่ใช่เพราะรสชาติของผงชูรสใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยครับ
อ๋อ
ร่างกายต้องการดื่มน้ำเข้าไปเจือจางผงชูรสมันเป็นอาการที่ร่างกายเตือนเองอยากได้อะไรเดี๋ยว คือมันผิดพลาดมันบกพร่องตรงไหนร่างกายเราจะต้องการน้ำไว้ส่งสัญญาณหิวทันที
ครับแล้วก็สาระดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับในรายการ Healthy Focus นะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะฝากคำถามนะครับสามารถฝากคำถามกันได้นะครับผ่านทาง Facebook หรือผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขนี้ครับ 087 622 2223-9 นะครับ7หมายเลขเลย
7หมายเลขครับเชิญครับก็โทรไปเวลาราชการนิดนึงนะครับอาจจะ8 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งนะครับ
ตีหนึ่งตีสองนี่ไม่เอานะ
โอ้ยเขาคงหลับกันหมดแล้วล่ะ
แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเจอกับคุณหมอต้นนะครับตามคลินิกต่างๆก็สามารถสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่หมายเลขเมื่อสักครู่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับหรือว่าเปิด Facebook นะครับทางคลินิกก็จะมี Facebook บอกว่า เป็นตารางทั้งเดือนเลยว่าวันไหนผมจะเข้าตรวจที่ไหนบ้าง
อ๋อ นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับ
พี่ว่านยังไม่บอกเลยว่า
อะไรครับ
ตรวจฟรีอ่ะจัดกระดูกฟรีนะครับไม่มียามาถึงแล้วกลับบ้านได้เลย
ลืมไปขอโทษทีครับคุณหมอ
ไม่เป็นไรครับ
เอาละครับก็ติดตามกันได้นะครับกับรายการ Healthy Focus วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำกับ Private Nirvana สวยมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการ Healthy Focus หมดลงแล้ว ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร สมุนไพรช่วยได้หรือไม่ แต่สำหรับวันนี้ผมและหมอต้นขอลาไปก่อน สวัสดีครับ